ลูกค้ารายที่ 7 ของบูธนี้ในงานนี้มาต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ตอกแตกค่ะ
สวัสดีครับเสี่ยออฟครับ
เราอยู่กันที่ A07 นะคะ เจ๊ตอกแตกก็ไม่มีอะไรมาฝากมาต้อนแต่พี่น้องค่ะนอกจากตำบักฮงแซ่บๆเลิศๆจ้า
นี่บูธนะฮะตอกแตกเสียออฟนะฮะ A07
เอาขายอะไรบ้างมาซี
เสี่ยออฟขายหมี่แห้งไก่ฉีกนะครับ แล้วก็น้ำซอสหมี่แห้งนะครับ แล้วก็ปลาร้าออฟบอง
ว้าว
รับประกันได้เลยค่ะว่าไม่แซ่บเราไม่มาไม่แล่นเราไม่มาเพราะเราคือรักแซ่บเงาบันเทิงถึงได้แล่นค่ะแล่นค่ะ
อู้เลิศเลยนะฮะแต่ว่าด้วยความที่วันนี้แสลงของเผ็ดไม่ได้ก็เลย
เห็นโบแดงแสลงในใจ
ไปลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์
ได้ไหม เอาเกินแล้วเหรอเกิน7 คำแล้วเหรอ
เออเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหยุดก่อนหยุดก่อน
โดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ
แต่ไหนๆก็ตามฉันก็ได้อุดหนุนของเสี่ยออฟไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็คือ
อร่อยมากเลยแต่ยังไม่ได้แกะเลยนะ
หมี่แห้งไก่ฉีก
ยังค่ะ แต่ได้ข่าวว่าสูตรนี้มาขายในงานนี้เท่านั้นแต่อีกสูตรหนึ่งเนี่ยไปขายในร้านนะฮะ
สูตรนี้ขายได้นะเพราะว่าขายที่ร้านขายไม่ได้ยอกยอกยอก
ว้าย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 นี่นะฮะ
ยังไงยังไงยังไง
และตอนนี้นะคะจะบอกว่าร้านที่ตั้งใหม่ของเจตอกแตงนี่คือบอกว่าปังเปรี้ยงป้างมากร้านอยู่ตรงไหนคะ
ขอฝากร้านเลยนะคะเพื่อนมณฑลสาย2ค่ะหลังบะหมี่เป็ดย่างสาย2นะคะทีปาค่ะ search คำว่าและแซ่บนัวบันเทิงศิลป์นะคะมันจะขึ้นสาย2เลยนะคะรองรับลูกค้าได้30โต๊ะมีห้องแอร์เย็นฉ่ำๆค่ะ
ว้าวแล้วก็ของเสี่ยออฟล่ะครับ
ฝากร้านข้าวมันเตี๋ยวไก่เตี๋ยวออฟซอย8อยู่ในปั๊มปตทเลียบวารีเอสทีหนองจอกนะครับหยุดทุกวันพุธนะครับคุณลูกค้าเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะครับ
เลิศนะนี่ช่วย support สองคนนี้ด้วยนะคะ
ช่วย support เจ๊ตอกแตกผู้หญิงตรงนี้คนนี้หน่อยได้ไหมคะ
support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ
นี่จะบอกว่าตอนนี้ที่ on air มาเนี่ยมีอยู่สองคนนั้นที่ยังไม่เคยยืนปากเหวเลย
ตอกแตกค่ะ
นี่แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเจโนกี้
ใช่
เดี๋ยวก็ต้องมารู้กันแหละ
เสียออฟเสียออฟก็ไม่เคยยืนปุ๊บตกเลย
ไว้
มันคือเกม
คือมันคือเกมทุกอย่างมันเป็นเกมและ
มันคือ strategy
real จริงๆนะผมบอกไว้รายการ ศึกพ่อขาแซ่บแม่ขาแซ่บคือ real จริงๆนะครับผมบอกไว้แค่นี้ทุกคนต้องรู้
แต่สีไหนไม่รู้นะคะสีส้มเรามาเพื่อแชมป์หากไม่ได้แชมป์เราไม่มาค่ะบอกเลย
ไปที่ สีส้ม นี่ ไปดูย้อนหลังได้ที่ Netflix นะจ๊ะเธอ
Netflix
หรือพฤหัส5 ทุ่มตรงทุกวันพฤหัส
5 ทุ่ม 20
5 ทุ่ม 20ไปดูย้อนหลังได้รายการ The Restaurant War ศึกพ่อขาแซ่บแม่ขาแซ่บซีซั่น2บ๊ายบายค่ะ
The Restaurant War ซีซั่น 2 นี่ บ๊ายบายครับยังไงก็ขอให้ปังๆติดท็อป 10นะฮะ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ